จริงๆ เมื่อกี้แอบเห็นแล้วนะ
ค่ะ
บอกเลยว่าเก้าอี้สองตัวนี้ถ้าเกิดใครอยากเห็นเก้าอี้ที่พี่เอกสรพงษ์ชาตรีศิลปินแห่งชาติเคยนั่งเคยใช้อะ
เขา
ใช่
ต้อง
ซื้อเลยเขาควักเงิน
ใช่
ต้องตามไปดูที่ร้านอาหารนะ
ซื้อ ค่ะ
เนี่ยเหรอ อันเนี้ยเหรอฮะ
ใช
นี่
อัน่เนี้ยเหรอ
ใช
แน่
่
ใช่อันนี้แม่ paint ตัวที่เหมือน paint ก็จะอยู่ที่ร้านก็แล้วช่วยกัน paint อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้จะต้องขนไปไหม
อันต้องขนไปค่ะต้อง
เอาไปค่ะเอาไปค่ะ
อันนี้
ขนไป
อู้ตายแล้วสาธุ
โอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ อันนี้น่ารักอ่ะ
แล้วแต่สไตล์อยากจะแนว
สาธุ
แล้วแต่ก็ว่าหลายๆสไตล์เพลงหลายๆ
ไหน
ฮะ
สไตล์
ที่จริงเป็นเก้าอี้เก่าอย่างนี้เหรอฮะ
เป็นเก้าอี้เก่าๆไม
เก้าอี้ไม้ดูทรงดิ
อ๋อ้เก่าไม้
ๆอ่ะ
เชยๆที่แบบตั่งไม้โบราณที่
อืม
เออ
ไม่พอเราดูแล้วเราเหมือนมันแบบว่ามันเป็นของฝรั่ง
อ่า
เออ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 เหมือนอยู่ในสวนอังกฤษนะคุณอ้วน
มัน ยัง ทางยุโรปอะไรอย่างเงี้ย
อ
ส่วนนี้ก็เป็นแนวสดใสอะไรอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นหวานๆนะ
ืม เออน่ารัก น่ารัก
เออ
นี่นี่ดูดูนี่ตรงนี้ตรงนี้นะ
เออเขาจะต้องนูนต้องมา
ตรงที่เป็นดอกนี่เป็น paint เป็นอะไรอย่างนี้นะ
อะไรอย่างนี้
อ่ะอันนี้ยังพื้นขาวใช่ไหมคะแล้วจะเอากลีบดอกสีขาวเราจะทำยังไงให้มันเห็นนะ
อืม อืม ฮะ
เราก็ให้มันปูดๆขึ้นมา
มันนูน
เราก็เป็นนูนเป็นภาพนูนต่ำอะไรอย่างงี้ว่าไป
เออมันสัมผัสแล้วมันโอเคเลย
เนี่ยมันก็ทำไม่ไม่ไม่ต้องเรียนอ่ะ
ค่ะ